สวัสดีครับ FC ของเพชรพิจิตรทุกท่านนะครับผมนะวันนี้มาชมพระเครื่องกันนะพี่นะ ว่ามีพระเครื่องอะไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นนะติดต่อผมเพชรพิจิตรนะติดต่อตามเบอร์นี้นะฮะ 0954560298 นะ ไลน์เป็นไลน์ ID นะเป็น phet_rc ตรงนี้เลยนะติดต่อผมเพชรพิจิตรวันนี้มีพระหลากหลายราคานะพี่นะเดี๋ยวผมจะบอกราคาแต่ละองค์ไปเลยนะจะได้เป็นการง่ายต่อการตัดสินใจนะ ราคาที่ผมเปิดให้วันนี้ผมไม่มีการต่อนะพี่นะผมบอกเลยว่ารายการนี้เป็นรายการที่คืนกำไรให้กับลูกค้านะพี่นะ ไม่ได้ว่า เอามาขายเพื่อที่จะเก็งกำไรอะไรอย่างเดียวนะขายเพื่อเอาทุนคืนนะขายเพื่อเอาทุนคืนหรือว่า อย่างน้อยเลยคือค่าเท่าทุนนะเท่าทุนไม่มีการได้กำไรทั้งสิ้นเลยนะบอกก่อนนะพระแต่ละองค์นะพี่นะบอกก่อนนะเหมามาคัดมาก็เอามาให้ทุกท่านได้ซื้อกันในราคาที่ถูกลงนะฮะ อ่ะสำหรับองค์นี้นะฮะ อันนี้เป็น พิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์ใหญ่ซุ้มกอนะฮะ มีเม็ดแร่นะฮะมีเม็ดแร่ แร่มะขามนะดูนะ อันนี้มีเม็ดแร่ สวยๆนะสวยๆผมขออนุญาตดึงไฟแป๊บหนึ่ง เพราะไฟค่อนข้างที่จะ ไฟแรงหน่อย อันนี้นะ นี่ซุ้มกอนะซุ้มกอ อันนี้สวยๆนะฮะอันนี้ 1,500 บาท 1,500 บาทนะงดต่อรองนะพี่นะมันไหวราคานี้เลยนะ พิมพ์ใหญ่นะไม่ซ้ำสักองค์นะฮะพิมพ์ใหญ่วันนี้นะ อันนี้นะ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่นะเม็ดแร่เห็นไหมเม็ดมวลสารต่างๆนะฮะ อันนี้ก็ 1,500 บาทนะองค์แรกนี่นะ 1,500 บาท องค์ที่สอง อันนี้คือเป็นสมเด็จที่เซียนเขาเล่นกันเลยนะพี่นะแบบนี้นะผมบอกเลย มีพี่ท่านหนึ่งซื้อผมไปนะ ขายได้ 50,000 นะ องค์ที่สองขายได้ 30,000 ผมบอกแล้วว่าองค์เนี้ยถ้าเกิดว่ามันไปอยู่แล้วมันไปอยู่ถูกที่ถูกทางแพงแน่นอนนะพี่นะ เนี่ยอยู่ถูกที่ถูกทางแพงแน่นอนแล้วผมไม่มีจะแบ่งให้ด้วยนะพี่นะพระแบบนี้นะ ไม่มีจะแบ่งแล้วมีราคาก็ราคานี้เลยนะพี่นะ 1,500 บาทนะ อันนี้หลวงพ่อเนียมอันนี้ผมบอกเลยว่าดูโคตรง่าย ดูโคตรง่ายเลย เก่าปึกผมไม่รู้พิมพ์อะไรนะฮะไม่ถนัดเรื่องของพิมพ์นะฮะ นี่ไม่ถนัดเรื่องของพิมพ์ แต่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อเนียมนะเจ้าของเขาบอกมานะฮะ อย่างเงี้ยเอา 1,500 บาทนะพี่นะเอาบางๆเบาๆนะไม่แพงนะ นี่อ่ะพารอดเนี่ยดู อันนี้ปึกจริงๆนะหน้าตามีนะหน้าตามีคมชัด คมชัด ปึกเลยอันนี้นะ ในช่วงบรรยากาศเช้าๆของวันหยุดนะพักผ่อนของแต่ละท่านนะ ชมพระเครื่องกันได้นะครับพี่นะ1,500 บาทนะพระรอดนะ เรื่องของราคาผมก็จะชี้แจงอยู่เรื่อยๆนะ เหรียญพ่อคงนะวัดบางกระพร้อมนะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม เหรียญปี72นะพ.ศ. 24อะไรสักอย่างเนี่ย ไฟมันสะท้อนเนี่ย2480แล้วมั้งฮะ เหรียญใช้มานะเหรียญใช้มา อันนี้เนี่ยผมเอา 2,500 นะ 2,500 ไม่ให้ต่อแล้วนะพี่นะนี่พร้อมกรอบเงินเลยนะพร้อมกรอบเงินเลย เอา 2,500 บาทนะเบาๆนะ นี่อ่ะ เหรียญเนี่ยสวยคมแล้วก็ชัดนะ เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกนะ2470นะ2470เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกนะอันนี้เอา 2,000 นะฮะ 2,000 ผมบอกราคาไปตลอดนะพี่นะ นี่ สี่ชาย อันนี้ดูง่ายเลยนะสำหรับผมนะดูง่ายเลย อันนี้เอา 2,000 นะพี่นะ แพงผ่านได้เลยนะ ใครดูภาพเป็นดูรู้เลยนะองค์นี้แท้เลยนะ นี่ เอา 2,000 นะ อันนี้ก็เป็น พระ กรรมการนะหลวงปู่ทวด เคยขาย 3,000 นะพี่นะเคยขาย 3,000 นะ เคยขาย 3,000 นะวันนี้แบ่งปันเบาๆไม่ได้กำไรอะไรนะเอา 2,500 นะเอา 2,500 นะ เอา 2,500 นะ เอา 2,500 เพราะว่าผมจะบอกในเรื่องของราคาเนี่ย จะบอก ทุกองค์นะทุกองค์นะ องค์ไหนได้ราคาไหนก็จะบอกนะ ก็จะบอกไปไล่เรียงไปเลยนะครับว่าแต่ละองค์นั้นราคาเท่าไหร่บ้างนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นสมเด็จนะ สมเด็จแถวนี้นะครับ สมเด็จแถวนี้นะ1 2 3 4เนี่ย4องค์เนี่ย 2,000 นะ ผมดูพิมพ์แป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะ อันนี้ 2,000 บาทนะพี่นะอันนี้ 2,000 บาท นี่นะ 2,000 บาท 2,000 บาทนี่ถามว่ามีกำไรไหมแทบไม่มีเลยพี่นะ แบ่งปันเฉยๆเพราะพระพวกนี้ผมเคยเอามาขาย 3,000 นะ เคยแบ่งปัน 3,000 เนี่ยไม่มีกำไรเลยนะวันนี้มาขาย 2,000 นี่คือขายแบ่งปันจริงๆนะพี่ เพราะว่า จะเปลี่ยนหน้าพระใหม่นะจะเปลี่ยนหน้าพระใหม่ก็มาขายเบาๆนะ ถูกๆด้วยซ้ำนะราคาแบบนี้ นี่นะ องค์นี้เอา 2,000 นะฮะ องค์นี้เอา 2,000 องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะอันนี้สวยเลย สวยเลยนะฮะนี่นะ อันนี้นะดูเนื้อเอาเลยพี่ปึ๊กเลยนะอย่างนี้ดูง่ายเลย นะฮะ นี่อันนี้ดูง่ายเลยนี่พิมพ์ใหญ่ สวยๆเลยนะให้ดูมุมไกลๆแล้วให้ดูมุมใกล้ๆนะ อันนี้เกรดทะลุซุ้มนิดนึงนะ 2,000 บาทนะพี่นะ ไม่แพงราคาเนี้ยนะพี่นะหลุดจากช่วงนี้ไปแพงแล้วนะผมบอกก่อนนะนี่เส้นได้นะดูง่ายเลย ผมบอกแล้วหมดจากชุดนี้ผมหมดแม็กจริงๆนะพี่นะ หมดจากชุดนี้หมดแม็กแล้ว เพราะว่าเตรียมจะเปลี่ยนหน้าพระแล้วนะ ขายให้เบาๆนะเส้นได้เนี่ยใครยังไม่มีเส้นได้นะพิมพ์นี้อย่าพลาดเลยนะ 2,000 เนี่ยเบาสุดแล้วพี่ นี่ดูเอาเนี่ยคาบกรุนะเนี่ย พวกพระเก่านะต้องเป็นแบบนี้นะนี่ สวยๆเลยนะสวยๆ นี่ งดงามจริงนะพี่นะต้องบอกเลยว่าสวยสวยงามมากจริง นี่ 2,000 บาทไม่แพงนะฮะ 2,000 บาท นี่ อ๋ออันนี้ จริงๆต้องขายอันเนี้ยนะองค์นี้จริงๆนะพี่นะต้องขาย 4,000 นะอันเนี้ยนะเนี่ยอย่างเงี้ยต้องขาย 4,000 อันนี้นะต้องขาย 4,000 นะแต่ผมเอา วันนี้นะผมเอา 2,000 เท่ากันนะเอา 2,000 เท่ากัน โอ้โห เอาไม่เป็นไรนะพี่นะไม่เป็นไรพลาดแล้วพลาดเลยนะผมเพราะว่า ผมบอกชัดเจนไปแล้วนะผมไม่มาเปลี่ยนทีหลังแน่นอนนะ ผมลืมดูนะพระเนี่ยมันเอามาวางไม่ได้ดูหรอกพี่นะรีบๆด้วย 2,000 ใครได้องค์นี้ไปยินดีด้วยนะครับพี่นะผมบอกเลยนะ ผมดูแท้เลยนะผ้าอย่างนี้นะ นี่แล้วก็วัดเกตนะ6 ชั้นอกตลอดเนี่ยดู สุดยอดแล้วพิมพ์นี้นะนี่ เก่าจริงนะเก่าจริงพี่ผ้าแบบนี้ แต่ตายนี่หายากมากนะ วันนี้ผมลดราคาลงทุกองค์นะพี่นะลดราคาลงทุกองค์ลดให้เองนะฮะ นี่แล้วดูนี่ เหมือนก้อนรักหรือเหมือนอะไรสักอย่างนะพี่นะ ความคลาสสิกมันอยู่ตรงนี้เองนะเห็นไหม เอา 2,000 บาทนะสมเด็จเนี่ย6 องค์เนี่ยเอาองค์ละ 2,000 นะ เนี่ยอ่ะดูง่ายๆนะห้วยเขนเนี่ยอ่ะ ห้วยเขนเนี่ยเอา 2,000 นะพี่นะเอา 2,000 อ่ะ 2,000 นะผมบอกราคาไว้เลยนะ เนี่ยอ่ะสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิม เคยขายนะ 4,000 ถึง 6,000 นะพี่นะ เคยขาย 4,000 ถึง 6,000 อันนี้เอา 3,000 บาทนะ เนี่ยเอา 3,000 บาท ดูง่ายๆเลยนะสิวนะเป็นสิวนะฮะ เอา 3,000 บาทนะผมบอกราคาชัดเจนนะบอกราคาชัดเจน หลวงปู่บุญนะอันนี้หลวงปู่บุญ เบี้ยแก้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว อันนี้ผมซื้อ 2,500 นะ ผมไม่ทราบว่าใครจะเชื่อผมหรือเปล่านะ ผมซื้อ 2,500 จริงๆนะพี่ในงานประกวดพระเนี่ยนะ แต่ผมเอาวันนี้ผมเอา 2,000 นะเอา 2,000 เนี่ยอ่ะ อันเนี้ย ซื้อ 3,500 เนี่ยซื้อ 3,500 เขียวดีจังเลยนะคาบเบายังอยู่เลย อันนี้ซื้อ 3,500 จริงๆนะพี่นะนี่ สามชายนะสามชาย จีวรคว่ำนะสามชายจีวรคว่ำ เอาองค์นี้เอา 3,000 บาทนะเอา 3,000 บาท สามชายจีวรคว่ำนะ ดูก้นนี่น่ารักเลยนะน่ารักเลยนะเอา 3,000 บาทนะ นี่อ่ะอันนี้เอา 2,500 นะเอา 2,500 แบ่งปันนะครับพี่นะอันนี้เป็น โค้ด วัดช้างให้นะฮะกรรมการนะฮะ กรรมการมี2องค์นะมี2องค์ อันนี้เป็นองค์ที่2นะ นี่นะ เอา 2,500 นะ อ่ะเต่าเนี่ยอ่ะ ไม่ถ่ายรูปแล้วนะพี่นะเต่าเลยนะเอา 2,500 นะเอา 2,500 นะ ปลดหนี้นะปลดหนี้ ปลดหนี้เต่าปลดหนี้ เต่าหลวงปู่หลิวนะเต่าหลวงปู่หลิว เอาเบาๆนะ 2,500 อ่ะชินราชเนี่ยดูง่ายๆ ดูง่ายๆ 3,000 บาทแพงผ่านได้เลยพี่นะ 3,000 บาทแพงผ่านได้เลย นี่ ดูเอาเฮ้ว่าสุดยอดจริงๆนะ 3,000 บาทแพงผ่านได้นะแพงผ่านได้เพราะว่า พระอย่างนี้เล่นเป็นหมื่นนะแบ่งปันเฉยๆนะ อ่ะ อย่างนี้เอา 2,000 นะเอาอย่างนี้เอา 2,000 มาพร้อมเลี่ยมนะเอา 2,000 บาท เอา 2,000 เบาๆนะเบาๆหลวงปู่สุขนะ พิมพ์ประภามณฑลรัศมีนะเอา 2,000 เนี่ยอ่ะ อันนี้เลี่ยมอลังการเลย พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะมาพร้อมเลี่ยมนี่ เอา 2,500 นะเอา 2,500 แพงผ่านได้นะพี่นะพระซื้อเกินราคานี้แน่นอนฮะแต่เพราะกรอบก็เป็นพันละพี่นะ นี่เฉพาะกรอบก็เป็นพันละเอาเบาๆนะ เอา 2,500 นะเอา 2,500 อันนี้พิมพ์ใหญ่นะอันนี้สวยนะอันนี้สวย เนี่ยอันนี้สวยกรอบเงินก็สวยนะ อันนี้นะอันนี้เอา 3,500 นะอันนี้เอา 3,500 นะ 3,500 พระถูกพิมพ์นะแล้วก็เป็นพระที่เซียนเขาเล่นกันนะ ร้อยหนูทงหนูแทะมีหมดนะผมบอกก่อนนะนี่นะ เอา 3,500 บาทนะ 3,500 บาท 3,500 บาทไม่แพงนะ นะนี่อันนี้พิมพ์เดียวกันเลยนะ พิมพ์เดียวกันนะแต่คนละลักษณะนะอันนี้เอา 4,000 นะ เอา 4,000 บาทนะ ดูง่ายทุกองค์เลยนะสมเด็จนะพี่นะพลาดชุดนี้แล้วผมบอกรออีกยาวนะรออีกยาว มันไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เจอพระแบบนี้บ่อยๆแน่นอนนะพี่นะบอกเลย วันนี้ผม เลให้เลยนะเลให้เลยนะเนี่ย เอา 4,000 นะ 4,000 เบาๆ เนี่ยองค์นี้สวยๆหนึกนุ่มตานะเนี่ย เขาเรียกหนึกนุ่มนะ หนึกนุ่ม เนี่ย พระหนึกพระนุ่มเนี่ยอย่างเงี้ยเอา 3,000 นะเอา 3,000ผมบอกแล้วว่าสมเด็จชุดเนี้ยพี่ดูง่ายทุกองค์นะดูง่ายทุกองค์แล้วเป็นพระลังใหญ่ด้วยนะ เนี่ยใครดูสมเด็จไม่เป็นนะส่องเนี่ยจะรู้เลยว่ามันได้อารมณ์จริงๆนะอยากจะเทียบกับตัวที่มันถูกๆอะนะ อยากจะเทียบให้ดูนะมันต่างกันจริงๆนะ เนี่ยเอา 2,000 บาทนะ เอยเอา 3,000 นะเอา 3,000 เดี๋ยวผมมีพระอย่างอื่นมาให้ชมด้วยนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น พระเปิมนะพระเปิม แบ่งปันเอา 2,500 นะพระเปิมนะเอา 2,500 เอา 2,500 หมดแล้วหมดเลยนะครับพี่นะ เนี่ยเอา 2,500 พระไม่มีกำไรนะฮะ ต่อหน้าพระเลยว่าชุดนี้ไม่มีกำไรสักองค์เดียวนะพี่นะต้องบอกก่อนนะขายเอาทุนคืนเฉยๆนะฮะ จริงๆแล้วผมก็ได้กำไรไปบ้างแล้วนะแต่ว่าเราเอาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ FC เลยนะ อ่ะ นี่หลวงปู่โต๊ะนะ เขาว่ารุ่นแรกนะเขาว่ารุ่นแรกทองคำแท้นะฮะ ทองคำแท้ นี่เอา 6,500 นะแพงผ่านก่อนนะพี่นะ เอา 6,500 นะ ถ้าใครว่าแพงผ่านได้นะเอา 6,500 นะ เอา 6,500 อันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะเอา 6,500 เหมือนกันนะ หลวงพ่อกลั่นวัดพญาตเลี่ยมทองคำแท้นะฮะพี่นะเลี่ยมทองคำแท้ พิมพ์ขอเบ็ดนะพิมพ์ขอเบ็ดนะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระยาติการามนะ 6,500 เลี่ยมทองคำแท้นะเลี่ยมทองคำแท้ วันนี้ขายให้เฉยๆเลยนะปกลพบุรีนะเอา 6,500 เหมือนกันนะ เลี่ยมทองเนี่ยเอา 6,500 หมดนะทุกองค์นะ ทองคำแท้แน่นอนนะทองคำก็กำไรแล้วพี่นะทองคำก็กำไรแล้ว บอกเลยว่าทองคำเนี่ยเลี่ยมนี่ก็กำไรแล้วนะ เอา 6,500 นะหลวงพ่อคง วัดบางกะพร้อมนะ นี่ก็เอา 6,500 นะเอา 6,500 ทองคำแท้ทุกองค์นะพี่นะไม่ต้องห่วงนะ ขายได้จำนำได้นะพี่นะขายได้จำนำได้นะทองคำแท้นะ หลวงพ่อโสธรนะ มันลายนะพี่นะเพราะพระเนี่ยผมเทรวมกันมาเลยนะบอกก่อนนะ เวลาเมาเนี่ยผมเทเลยนะ อันนี้ก็ 6,500 ทองคำแท้ทุกองค์นะพี่นะ ทองคำแท้ทุกองค์นะ นี่เสือหลวงพ่อปานนี่ก็ทองคำแท้นะ เอา 6,500 เนี่ยเอา 6,500 พระวันนี้ผมบอกเลยราคาทองก็คุ้มแล้วพี่นะ ยิ่งทองขึ้นทุกวันเลยนะตอนนี้นะ 34,000 ไปแล้วนะฮะ 34,000 กว่าไปแล้วนะ เอา 6,500 เอา 6,500 นะ อ่ะนี่นิยมเอนะ นิยมเอเอา 3,500 นะเอา 3,500 นิยมเอนี่ดูง่ายๆเลยนะอันนี้นะดูง่ายๆเลยนะเอา 3,500 นี่ เอา 3,500 ไม่แพงนะพี่นะ ราคานี้แบ่งปันกันนะเอา 3,500 อย่างนี้ต้อง ถ้าขายเอากันเรื่องจริงนะพี่นะต้องมีอย่างน้อยเป็นหมื่นนะเป็นหมื่น เอา 3,500 พอนะ นี่อ่ะ อันนี้เอา 3,000 นะสุดติ่งเลยองค์นี้นะผมบอกเลย นะเอา 3,000 นะ บอกราคาไปแล้วนะพี่นะใครว่าแพงก็ทำใจก่อนนะ นี่นะ อันนี้เอา 3,000 นะ สวยๆเลยนะ เอา 3,000 นะ 3,000 นี่ อันนี้นะ 05 นะอันนี้หล่อดินไทยอันนี้สวยนะอันนี้สวย อันนี้เอา 2,500 นะเอา 2,500 เอา 2,500 ราคานี้ไม่ลดแล้วนะพี่นะหมดแล้วก็หมดเลยนะไม่ทันก็คือไม่ทันนะ เพราะว่าชุดนี้ผมแบ่งปันจริงๆนะราคานี้ไม่มีมาอีกแล้วแน่นอนนะ อ่ะห้าชาย อันนี้ผมดูแท้เลยนะอันนี้ดูแท้เลยนะแท้ตรงนี้เลยพี่นะนี่ อันนี้ผมเอา 2,000 นะ 2,000 แพงผ่านได้ทุกเมื่อนะพี่นะ นี่เอา 2,000 นี่นะเอา 2,000 นี่อ่ะ อันนี้ซื้อ 2,000 2,700 หรือ 2,000 2,700 หรือ 2,300 เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ย แต่เอาเบาๆเลยนะ เอา 2,000 เอา 2,000 บาท แพงผ่านเลยนะพี่นะผมบอกเลยว่าโคตรคลาสสิกใครได้องค์นี้ไปนะผมบอกเลยนะเลี่ยมทองขึ้นคอสบายนะองค์นี้นะเอา 2,000 นะ อ่ะ อันนี้เอา 3,000 นะเอา 3,000 สี่ชายนะสี่ชาย ลำๆเลยนะ ลำๆเลยลำๆเลยผม เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะได้เดินทางไปดูพระหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะ อันนี้นะ 3,000 บาทนะขายน่าจะแพงกว่านี้เลยนะบอกก่อนนะ อ่ะมีดหลวงพ่อเดิม อันนี้มีจานนะมีจานนะ มีจาน เป็นมีดเหมือนมีดหมอนะมีเป็นมีดหมอ ลายเนี่ยน่องสิงด้วยนะลายหายาก น่องสิงเนี่ยคือลายหายากนะ เฉพาะงานนี่ก็คุ้มแล้วนะดำงานนี่ก็คุ้มแล้วดำงานนี่จานหมดเลยนะ จานนะดำงานเนี่ยจาน ดำงานนี่ก็คุ้มแล้วนะความยาวนี่ ยาวกว่ามีดปากกาเยอะนะพี่นะ มีดปากกาขนาดก็ประมาณปากกานะอันนี้เป็น ฝักไม้ด้ามงานะปากกาของเราก็อย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ย อันนี้เอา 4,000 แผงผ่านได้เลยนะพี่นะ 4,000 นะแผงผ่านได้ วันนี้ผมโละแล้วนะโละแล้วน่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะ อ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบพระเครื่องชุดนี้ก็ติดต่อผมนะครับเพชรพิจิตรนะ 0954560298 นะ ก็อาจจะไปไวๆสักเล็กน้อยนะพี่นะเพราะว่าเป็นพระที่นำมาเลขายนำมาลดขายก็วัดเลยนะ วัดดวงกันเลยนะว่าจะได้พระสวยไหมนะฮะแต่ผมบอกเลยว่า พระดีมีคุณภาพแน่นอนนะครับพี่นะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมเพชรพิจิตรต้องขอกราบลากันไปก่อนนะสวัสดีครับ